ใครนะคะที่กำลังหา CLS สามร้อยดี สวยๆ สักหนึ่งคัน วันนี้ตูนเชียร์คันนี้เลยค่ะ รถเข้าใหม่ของเรากับราคาที่ Hot Price สุดๆ เลยนะคะ เพียงแค่สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ กับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดต้องคันนี้เท่านั้นเลยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสีขาวสุดสวยเลยนะคะ เป็นตัวท็อป AMG ด้วยค่ะ ด้านหน้าตัวรถของเขานะคะ จะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ CLS มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์แบบ Shark Nose นะคะ ที่หน้าเหมือนฉลาม ไฟหน้าได้ตัวท็อป Multibeam ด้วยค่ะ เป็นไฟหน้าที่ท็อปที่สุดแล้วนะคะ พร้อมดีไซน์ไฟหน้าแบบใหม่ค่ะ มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวล้อก็จะเป็น AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ ตัวลายจะเป็นแบบดาว ห้า ก้านคู่นะคะ ตัวประตูของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบกระจก frameless ทั้ง สี่ บานด้วยค่ะ มาพร้อมกับตัว Keyless Go Package เปิดปิดได้แบบอัจฉริยะไม่ต้องใช้กุญแจทั้ง สี่ บานด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจแบบใหม่ด้วยนะคะ ให้ความสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดของตัว CLS ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของเขานะคะ รวมถึงไฟท้ายค่ะ เจเนอเรชันนี้ไฟท้ายเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ ให้มีความโมเดิร์นทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อม diffuser ของ AMG ที่สวยมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ รุ่นของเขาค่ะจะเป็น CLS สามร้อยดี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัสใหม่ของ CLS ค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สองพัน ซีซี นะคะ ให้พละกำลังแรงม้า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าอัตราเร่งดีมาก ๆ เลยค่ะ พร้อมเกียร์อัตโนมัติอีก เก้า สปีดนะคะ ถือว่ากำลังการขับเคลื่อนของเขาดีมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลดีอยู่แล้วค่ะสำหรับการเปิดฝาท้ายนะคะ ก็คือสัมผัสไปที่โลโก้ตัว Mercedes-Benz ด้านท้ายเลยค่ะ พื้นที่เก็บของเขาจะมีความลึกมากเลยทีเดียวนะคะ พร้อมระบบฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ยังสามารถพับตัวเบาะด้านในทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเพิ่ม space อีกได้ด้วยเช่นกันค่ะ คันนี้นะคะ ครบจบทุกความต้องการเลยค่ะ ถือเป็นรถอเนกประสงค์ที่ได้ความสปอร์ตอีกหนึ่งคันกับราคาที่ Hot Price มาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติม สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยนะคะ ซี แอล เอส นะคะ ด้านในเขาก็จะใส่ความสปอร์ตกับออปชันที่จัดเต็มแบบทุกจุดเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ interior ด้านในนะคะ ก็เก็บรายละเอียดดีทุกจุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลที่หุ้มหนังนะคะ รวมถึงจอ Wide Screen Cockpit ที่มีขนาดยาวมากๆเลยทีเดียวค่ะ จอนี้นะคะส่วนตัวคือชอบมากๆเลยค่ะ บางรุ่นอาจจะเป็นจอที่มีขนาดเล็กนะคะ รุ่นนี้ก็คือให้มาแบบจัดเต็มเลยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานแบ่งเป็นแดชบอร์ดตรงกลางกับแดชบอร์ดคนขับนะคะ จะเป็นดิจิตอลทั้งหมด รวมถึงโชว์ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทั้งคันด้วยค่ะ Dynamic Select นะคะ ปรับรูปแบบการขับขี่ก็อยู่ที่คอนโซลตรงกลางนี้เลยค่ะ มีตัวช่วยจอดรวมถึง Parking Pilot นะคะ มีมาให้ครบมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตัวม่านหลังนะคะก็คือควบคุมผ่านตัวคนขับที่คอนโซลตรงกลางด้วยค่ะ มาดูพื้นที่เก็บของบ้างดีกว่านะคะ ก็คือเขาจะแบ่งสัดส่วนแก้วน้ำใส่ได้ สอง ใบค่ะ หรือว่าเราจะใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ด้วยนะคะ แอร์ด้านหน้าจะเป็นการปรับแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ปรับแยกกันเลยนะคะ เป็นโชว์ดิจิตอลที่หน้าจอแดชบอร์ดตรงกลางเช่นกัน ตัวไฟของเขานะคะ สังเกตว่าด้านหน้าจะมีมาให้ถึง หก ช่องเลยทีเดียวค่ะ เป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Ambient Light ค่ะ ไฟส่องสว่างในรถนะคะ ที่ปรับ volume เฉดสีได้เหมือนกันนี้เลยค่ะ control ที่แดชบอร์ดนี้เลยนะคะ ปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี รวมถึงปรับ volume ต่างๆ ได้ด้วยค่ะ มาตำแหน่งคนขับบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี Multifunction รุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยเขาก็จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดค่ะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ จับกำลังถนัดมือเลยทีเดียวค่ะ เครื่องเสียงเป็น Burmester ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ Push Start อยู่ทางด้านซ้ายมือข้างๆแอร์ตรงนี้ค่ะ ด้านหน้านี้ยังมีฟังก์ชัน Heads Up Display ด้วยนะคะ รุ่นใหม่ตัดฟังก์ชันนี้ไปแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะเขายังคงความเป็น Exclusive ของตัว S-Class ค่ะ ตัวเบาะนะคะเขาจะออกแบบมาให้นั่งแบบเต็มที่ สอง ที่เลยนะคะ สบายมากๆ ตรงกลางก็นั่งได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สบาย อาจจะเป็นคุณหนูตัวเล็กๆนะคะ ที่สามารถนั่งตรงกลางได้ ก็คือเป็นผู้บริหารที่มีความสปอร์ตนะคะ ไลฟ์สไตล์ตอบกับตัว ซี แอล เอส มากเลยทีเดียวค่ะ ฟังก์ชันด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวลำโพง Burmester แยกมาให้ซ้ายขวาเลยนะคะ รวมถึงช่องแอร์ด้วยค่ะ คันนี้นะคะหรูหราคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดต้องหยุดที่ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาดีๆ Hot Price แบบนี้ต้องรีบแล้วค่ะ Hot Price แบบนี้นะคะ กับราคาเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุณก็ได้ขับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เครื่องดีเซลสุดสปอร์ตคันนี้แล้วต้องรีบแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ